เน่าหมดเลยไก่พี่นอ้องนี่ไก่ป้าเฮยสวัสดีแล้วก็สวัสดีพี่นอ้องเมนเนกน้สิพยายามแห้เฮาหก้ก็อยู่ส่วนมันในพี่น้องกับส่วน,นต้นกะบโบกายปันได จะลงจากเพื่อนเลยเส้นทางเชื่อแหวกบนเขาพี่น้องแหวเขาอ่าบนเขาเชืมันต้นเนาะมากับน้องสายสองคนโอ้ใหม่เลยใหม่ตก ตันทางแฮวจะอยู่พุ่นพี่น้องแฮวกะบแฮวให้ใหดูบ๋โมเมนว่าให้ถืออ่าฟานถือหมูป่านโมเมนเป็นนูเป็น,น,ปนอ่ากระหอกเที่บุตรกะลุนรวมกันพี่น้องเบิ่งรวมกันสองมือแล้วบริยามัานอะ นี่เข้าจุดนี้แหละต้องขำห,ห,หัวี่น่อเนี่ยแหละเปล่อเฮ้อ เห็นถือกันเนาะนี่เวลาโนูเวลายังผ่า,ผานไปดินี่มันเหยียบไปไเลยเรียร้อยเลยพี่ล้งเดี๋ยวให้ไปไปเบิง่งยลุมเลยลุมกันถืดถุงกบ่นี่นออก็เห็นเนานะ Mình hình dịp mà, cái bộ thịt. 这里，这里，这里。哦，疼，疼吗？ ហើយយ៉ាងតបនេះ ơi Xài cầm ra đây này lượn ơi Nhìn thường lời nhung ngọc nhung à, nhung vì đâu lại thẻ lại ba lồng phải lấy lưỡi nó phải hết sức đâu ตอนไปน่ะลงบัดกลับไปหน่อยป้าตัวขานขึ้นภูอีกออาป้าเสือกขาดเลยเนพะียน้องจากเป็นอย่างถึกคะขาหมดเลยถือว่าเบิดเนาะ สุดท้ายเท่านี้แหละไปเดี๋ยวเอาสิกลับขึ้นต่อขึ้นผู้อีกเลยขึ้นผู้หรืเปล่านี่ถือว่าเฮวเชนนี่โบมินยังเลยพี่น้องเอาสิไปต่ออ่าอีกบอหนึ่งเพราะว่ามันมี่องบอดน,นะเหาจะไปเบิง่งว่า สิถึกหรือว่าสิบวัตถคือบอนี่เฮาสิไปรุ่นน้ำกันพี่น้องก่อนสิไปรุ่นว่าเฮาสิไปบึงญี่ปุ่นเฮาสิอ่าหาเก็บบางแตงอยู่ส่วนมันต้นก่อนเนาะไปเจอพุ่นเลยโอ้เมื่อยพี่น้องเลยขึ้นภูตอนไปเบิ่งนะ่ะลงไปตลอดบัดกลับแล้วขึ้นเรื่อยๆเ,เดี๋ยวให้เฮาสิไปเบิ่งอ่า Bọn nữ, bọn Con sẽ phải bận cả Họ sẽ kiếm mắc trang con Mắc lại, chưa màn tuần nào nghe nghe Hãy con kiếm nó Này này Kiếm áo lột Cái Chỗ tui kìa thì... ไปยังลอีกพอดายสองสามนวยนี่แม่เทียงให้เก่าหมดเนาะให้ปีกายนี่พป่น้องเคยผักกระใชที่นี่แหละกินเข้ากินนนำตอนเี็ให้อยู่พีนั่นก็นแม่ Lẹo. và phi nào <laughs> phân hà mặt tang tham mà hên mà. bên là bà yên cậy cần hai cái hình cho tôi vậy giờ anh tăng tân đi hào nhang phải giam heo ít bón đường มันจะถือเรือบอพี่น้งงอยต้องถักโดนเรือบอไปอแดดก็เพอาแหง mười bốn lại đi kịp xong cán bưng heo mình sẽ thử cái bò với nó dàn cái này lại bò màn khứ cầu chụp nhìn thử những nơi บอน,นี้กับบทที่คือเก่าพี่น้องแดบดบจะค่อนข้างแห้งเนาะแดบดบจะแห้งแท้งแหงหวาพี่น้องเลยไม่ถึกเลยตีเดียะ ก็แหวตัวนี้ถือพี่นน้องแต่มันลดนี่ไลยแกจกเนาะจักคนยังนี่เห็นแต่คนดืสอ thứ lẻ phải không? À, một lời cày nào này pa bớt một chín đó, đó. một lời ơi không? nào, nào đại ไปต่อไปนี่แต่บอลหม่โอ้ตักลงผู้อีกไปนี่เออยยยยยย I think quay chụp you know. Ừ. Nhìn thử nào, you know. Và nằm tục, you know? ก็เย็นรั่นี้พีง่น้อง กินเนาะม้นนี้กะยามแหวกะประมาณเนาะลอง,ง่ายจะเลยเฮาก็ะ mm hmm. เค็น,น้ำตกตะอาด mm hmm. เอาไปลงเบงว,ง,งว่ายมคือว่ายามแหวกะคิดเห็นเนาะบ่ถือจยงเลยคิดนี้กะยักจบเพลงที่นี่ท่าบบนผู้ชมกะเบงยังไยพาทุกคนไปสยยมแหวไปเบิง่งเก็บบังแตง ธรรมศาสตร์เบ่งหลังเทน้องเลยงามเอาก่จลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจบเทนที่นี่ก่อนบ๊ายบาย